สวัสดีค่ะ มาพบกับโซด้า Chic Chic Channel อีกเช่นเคยนะครับผมมาสอน how to แต่งหน้า ลุคงานผิวฉ่ำวาวลุคใสๆ คือลุคเนี้ยคนขอกันมาเยอะมาก
คนขอกันมาเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปดู how to ลุคนี้กันดีกว่าค่ะ กดไลค์ให้นิดนึง กดติดตามด้วยนะคะ อ่ะหน้าสดก็มาเลยนะจ๊ะ แต่ว่าช่วงนี้โซคือแบบปลื้มผิวตัวเองมากๆเลย คือหน้าสดของโซนะตอนเนี้ยมันไม่โทรมเท่าแต่ก่อนเว้ยทุกคนโซจะขึ้นภาพแต่ก่อนให้ดูว่าหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ รอยสิวคือเยอะมากๆ มาเริ่มแต่งกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปแต่งนะคะ โซอยากแนะนำตัวช่วยที่ช่วยลดรอยสิวให้โซอีกตัวหนึ่งคือแบบดีงามมากเวอร์นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองจ้า นี่พระเอกของโซเลยนะคะ เป็นเซรั่มของ Kiehl's นั่นเองนะคะ เขาชื่อว่า Clearly Corrective Dark Spot Solution นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเซรั่มน้ำใสแต่ว่าเนื้อของเขาไม่เหนียวเหนอะหนะเลย คือทาปุ๊บมันซึมเข้าสู่ผิวเลยนะคะทุกคน คือเกลี่ยง่ายมากๆ น้องตัวนี้นะคะ เขาเป็น Whitening Serum นะคะ ที่ได้อันดับหนึ่งของประเทศไทย สาม ปีซ้อนแล้วค่ะทุกคนแบบ love แล้วคนรีวิวตัวเนี้ยเยอะมากๆนะคะ จะช่วยในเรื่องของลดรอยดำรอยแดงนะคะ แล้วก็รอยสิวให้มันจางเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้สีผิวของเราเนี่ยสม่ำเสมอด้วยนะคะทุกคน มาในขั้นตอนการแต่งหน้าลุคใสๆกบรอยดำให้หน้าฉ่ำวาวกันดีกว่าค่ะ ขั้นแรกในการกบรอยดำนะคะ โซจะใช้ลิปสีแดงๆนะคะ มาแต้มๆนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ โซก็จะมาแต้มคอนซีลเลอร์ตามไปเลย คอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะเก็บบริเวณนี้ โซจะรอให้คอนซีลเลอร์เซตตัวแป๊บหนึ่งแล้วโซก็จะใช้ฟองน้ำในการค่อยๆ tap แล้วก็เกลี่ยไปนะคะ กดแบบนี้เลยนะคะทุกคน พอให้รู้ว่ารอยดำมันหายไปแล้วเราก็ยั้งมือนะคะ ขั้นตอนต่อมาโซจะมาลงรองพื้นนิดเดียวเองนะคะ เนื่องด้วยที่เราลงรองพื้นนิดเดียวเพราะว่ารอยดำบนใบหน้าของเรามันไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ รองพื้นนะคะ โซใช้เป็นตัวนี้ค่ะ โซวาซูจ้า เห็นไหมทุกคนขนาดลงรองพื้นแค่นิดเดียวอะหน้าของเราก็ดูเรียบเนียนแล้วนะคะ อืม งานผิวเรามาแล้วนะคะ ต่อมานะคะ พอรองพื้นเราเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ โซจะมาเซตแป้งนิดนึงนะคะ แต่ว่าการเซตแป้งของโซนะคะ โซจะไม่ได้ทาทั้งหน้าเนาะ โซจะทาเฉพาะบริเวณที่เป็น T-zone เท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับสำหรับคนหน้ามันนะ ที่แบบอยากแต่งหน้าแบบฉ่ำวาว หรือคนหน้าแห้งก็ตามนะคะ โซจะเซตบริเวณ T-zone นะคะ เพราะว่าถ้าเราเซตแป้งทั้งหน้าเนี่ย มันจะไม่ได้งานผิวที่แบบดู glow นะคะทุกคน โซจะใช้แป้ง tap นะคะของ Cosluxe ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะ ทุกคนจะใช้เป็นแป้งฝุ่นเลยก็ได้เนาะ ใช้แทนแป้งรองพื้นนะคะ โซ tap ไปเลยแบบนี้เลย ใช้แป้งนะทุกคนมันจะได้แบบงานผิวเบาๆ เราจะลงแค่บริเวณ T-zone ที่แบบหน้ามันชอบมันๆนะคะ ก็จะได้งานผิวประมาณนี้เลย เฮ้ยดูงานดูงานผิวดีเวอร์วังอะ เริ่มแต่งตากันเลยนะคะ ในการแต่งตาลุคใสๆเบาๆนะคะ โซจะแต่งเป็นโทนสีน้ำตาลส้มนะคะ โซจะใช้ palette Tarte อันนี้เลยนะคะทุกคน คือใช้ประจำมาก <laughs> ส้มอันนี้ก่อน ลงเบาๆนะคะ ทุกคนบริเวณเนี่ยเกลี่ยแบบนี้เลย วันนี้เราจะเบามือในการแต่งตานะคะ เพราะว่าเป็นลุคใสๆเบาเลยเบาแบบนี้เลย แล้วก็ใต้ตาหน่อยนึงเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะทุกคนใสมาก เรียบร้อยแล้วนะคะ ดวงตาของเราเก็บรายละเอียดตรงขอบตานิดนึงด้วยสีน้ำตาลนะคะทุกคน ขอบตาเลยนะ แล้วก็ตาล่างด้วย ใช้แปรงหัวพุ่มๆนะคะ มาเก็บรายละเอียด เรียบร้อยนะคะ โซจะใช้เป็นอายแชโดว์วิงวิงแบบนี้นะคะ มาลงบริเวณหัวตานิดนึง โซแนะนำให้เกลี่ยบริเวณมือก่อน แล้วเราค่อยใช้นิ้วนะคะ ในการ tap มันจะได้ดูแบบไม่หนักจนเกินไป เบาๆเลยแบบนี้เลยอะเกาหลีมาก เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วแล้วก็กรีดอายนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคนโซแอบไปเติมหัวตามานิดนึงนะคะ ด้วย glitter แบบวิงวิงแบบนี้เลยนะคะ และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ในการแต่งหน้าฉ่ำวาวนะคะ โซจะมาบอกเคล็ดลับแบบง่ายมากๆทุกคน โดยการใช้ glitter วิงวิงนะคะ หรือเพื่อนๆมีอายแชโดว์นะคะ ที่มันเป็นแบบว่าโทนสีแบบอย่างเงี้ย เนี่ยสีประมาณเนี้ยทุกคนเราจะเอามาเติมบริเวณโหนกแก้มนะคะ ที่มันเป็นจุดกระทบแสงอะค่ะ มันจะได้งานผิวมากทุกคน แล้วก็บริเวณจุดกระทบแสงตรงนี้ เงาเงา แล้วเรานะคะก็ใช้แปรงที่ปัดแป้งอะมาเก็บให้มันแบบ smooth นิดนึง แล้วก็ใครอยากคางยาวนะคะ ให้เติมคาง นี่เราก็จะได้ความแบบหน้าเงาเห็นไหม สีแก้มวันนี้นะคะ โซใช้เป็นของ Chanel เบอร์นี้นะคะ ปัดเบาๆ ทาลิปกันหน่อยนะคะ โซจะใช้โอไมติน เป็นโทนสีนุดๆลงไปก่อน เอานิ้วเกี่ยๆเบอร์เบอร์ให้มันเป็น ombre เกาหลีเกาหลี ก็จะใช้โทนสีส้มอิฐนะคะ ลงไปในด้านใน สดา finish look เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนี่ ให้ดูใกล้ๆเลย ให้ดูความฉ่ำเงาของผิว แล้วก็มีความแบบงานผิวจริงๆนะคะ เพราะว่ารอยดำของโซแบบน้อยลงมากๆเลยทำให้การแต่งหน้าโดยใช้รองพื้นเนี่ยลดลงไปเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องรอยดำผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ โซแนะนำอยากให้เปิดใจลองใช้น้องคนนี้เลยนะคะ ใครอยากลองใช้ตามหรือไปตามๆนะคะ โซมีลิงก์เข้าไปในลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ในการมาทำ how to แต่งหน้าฉ่ำวาวกบรอยดำแบบ ลุคใสๆหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ใครนะคะที่ชอบลุคนี้นะคะ ช่วยกดบวกหนึ่งมาหน่อยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้โซด้วยนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้นะคะโซขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าจะเป็น อี พี อะไรนั้นฝากติดตามทุกๆช่องทางตามนี้เลยนะครับผม วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบอ่ะ ชอบลุคนี้ งานผิวที่แท้ทรู